ครับสวัสดีครับบ้านเฮาเหล่าล้อครับ
บ้านเฮาเหล่าล้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
บรรยากาศการประกวดการเล่นกระทงแข่งขันครับกระทงน้อยครับ กระทงน้อยจากธรรมชาติครับ คณะผู้เข้าร่วมประกวดตอนนี้กำลัง ก็มีกำมันตั้งหน้าตั้งตาเฮ็ดกระทงครับกระทงน้อยครับกระทงจากธรรมชาติครับ เป็นการประกวดแข่งขันการเฮ็ดกระทงน้อยครับ
เอา ไหนเอารายชื่อเอานั่นเอาไหนล่ะผู้ที่สมัครเอารายชื่อมาให้กรรมการกรรมการก็จะได้ ชี้แจงกล่าวเปิด ทีมเอามาประกาศเอา
7 ข้อนะฮะ ข้อที่ 1 คือความละเอียดความประณีตสวยงามนะฮะ30 คะแนน ข้อที่ 2 ขนาดรูปทรงและสัดส่วน 20 คะแนน ครับ 10 คะแนนไม่เอียงเวลาลอยน้ำ ข้อที่ 6 5 นะครับขออนุญาตงานเสร็จตามกำหนด 10 คะแนน ความสะอาดเป็นระเบียบเวลาปฏิบัติงานบอกเขามานางกินไหนนี่เนาะ <laughs> สร้างได้ครับกันหิวเขาเอาอาหารเขาไปนั่งรับประทานได้เลยครับเพราะเป็นอย่างเพราะว่าส่วนสิ่งแรกก็ต้องเที่ยงนะฮะเวลากำหนดเที่ยงถึงบ่ายนะครับ ไม่เกิน 3นะครับนางสาวเตือนใจผางคำใช่ไหมครับ ครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับผู้เข้าแข่งขัน ทีมที่ 2นะครับนางจุราพรสุดแสนชาติครับ ครับทางนู้นนะครับ ทีมที่ 3นางสาวประยเทียน และทีมที่ 6นายกิตตินัทขันธิรัตน์ ต้องขอไปครับถ้าอ่านชื่อผิดนะครับ แล้วก็มาล่าสุดนะ
บรรยากาศครับ
ทีมที่ 8นะครับ
การประกวดการเล่นกระทงจากธรรมชาติครับ
นางสาวกันชพรแดงวิบูลย์ครับผม แรงเชียร์เสียงดังนะ <laughs> คะแนน
ครับสวัสดีครับมื้อนี้บ้านเฮาเหล่าล้อ มาเที่ยวงานประเพณีลอยกระทงเด้อครับมื้อนี้ มาครับมาเดี๋ยวบ้านเฮาเหล่าล้อพาไปเที่ยวครับประเพณีลอยกระทงเด้อครับมื้อนี้มาครับมื้อนี้ บ้านเฮาเหล่าล้อพามาเที่ยวงานลอยกระทงครับ ตอนนี้มาเบิ่งบริเวณสถานที่สำหรับ จะลอยกระทงอยู่ครับ ครับนี่คือหนองน้ำ ที่ จัดงานสำหรับใส่ในการ ลอยกระทงขึ้นนี่ครับนี่หนองน้ำครับบริเวณตอนนี้กำลังจัดเตรียมสถานที่อยู่เด้อครับ คนเลยบ่ทันมาครับหนองน้ำที่สิใส่ลอยกระทงมือแลงครับ บ้านเฮาเหล่าล้อพามาสำรวจพื้นที่สถานที่ก่อนครับนี่เห็นบ่ครับนี่ หนองน้ำมีเต็นท์มีเวทีเตรียมกับประเพณีลอยกระทงครับกำลังเตรียมจัดสถานที่ครับหนองน้ำครับนี่มาพามาเบิ่งหนองน้ำ ที่ใส่ลอยกระทงมือแลงครับเลย บ้านเฮาเหล่าล้อมาเบิ่งพื้นที่มาเบิ่งสถานที่ก่อนครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งครับมาครับมาเบิ่งพื้นที่สถานที่นำกันครับ บ้านเฮาเหล่าล้อมา ร่วมงานประเพณีลอยกระทงครับ มุมหนึ่งครับ บ้านเฮาเหล่าล้อมาถ่ายให้เบิ่งครับมุมหนึ่งบริเวณสถานที่จัดงาน ประเพณีลอยกระทงมือแลงครับนี่อีกมุมหนึ่งครับ มาถ่ายภาพให้เบิ่งมาถ่ายให้เบิ่งครับอีกมุมหนึ่งครับ ของบริเวณหนองน้ำที่จะลอยกระทงมือแลงครับ มาเบิ่งหลายๆมุมหลายๆฉากหลายๆสถานที่ครับ นี่ครับอีกมุมหนึ่งครับมุมประเพณีสำหรับจัดลอยกระทงมือแลงครับบ้านเฮาเหล่าล้อพามาเบิ่งครับ บรรยากาศก่อนงานประเพณีลอยกระทงครับ ตึงเวทีครับประดับประดาด้วยธงสีสันสวยงามมากมายครับ คืนนี้จะมีรำวงนำครับ จะมีรำวงชาวบ้านครับมีเวทีตอนนี้อยู่ตึงเวทีครับ เวทีเตรียมไว้สำหรับการ เด็ดรำวงครับมือแลงครับเป็นการรำวงชาวบ้านครับ ครับ ป้ายบนเวทีครับป้ายงานประเพณีลอยกระทงมื้อแลงครับ ประเพณีวันลอยกระทงวันที่31ตุลาคม2563ครับ หนึ่งครับ ของบริเวณสถานที่สำหรับ เตรียมงานลอยกระทงคืนนี้ครับ ประดับประดาด้วยธง กระปุก ที่เป็นอุปสัญลักษณ์ของประเพณีบ่แม่น ประดับประดาด้วยธงสัญลักษณ์ประเพณีลอยกระทงครับ บ่งบอกถึงว่า สถานที่หมองนี้จะมีงานรื่นเริงเกิดขึ้นในคืนนี้คือประเพณีลอยกระทงครับ มีการประดับประดาสถานที่ครับ นี่ครับ พื้นที่บรรยากาศครับสถานที่ หนองน้ำที่จะใส่ไป ร่วมเหตุงานประเพณีลอยกระทงคืนนี้ครับนี่เป็นในกระประดับประดาครับ ข้างหนองน้ำลมเย็นพัดเย็นสวยๆครับ เห็นครับนี่คือพื้นที่บริเวณสำหรับจัดงานประเพณีลอยกระทงคืนนี้ครับ บ้านเราเราพามาเบิ่งก่อนครับยามกลางเว็นครับมันจะเห็นชัดเจนครับยามกลางคืนมันจะมืดครับ นี่ครับ กระทงเฮ็ดจากลอตเตอรี่ครับ กระทงเฮ็ดจากลอตเตอรี่ครับ
เฮ้ยอาจารย์เราสิออกไปกินข้าวอยู่
บ้านเฮาเหล่าล้อ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย